ยิสงค่าไม่ได้คาริมาซอนไลายถอนเงินธนาคารกสิกรไทยนะครับมาฮอดดูเยเ้าอวตารมาเสียบขอดีตั้งแต่พันเย็บเยบนะครับเย้าก็ไม่ขอดีล่อเปียกเรียวใส่รหัสผ่านเนย้าเ,เข้ามากดดีแถวในคันเนาะนี่ครับแถวเนื้ออัน,นแถว,วสองแถวในคันเนาะนี่ครับเอาด้วยใบตุ้มครับ น้มาสลับผ่านหตัวคันเนาะผ่านธนาคารเกสิรกรไทยหกตัวเยาวเขามาเตียกที่วัดถอนเงินตั้งในสุดคันเนาะ้ดยไอยเทียงค่ะบ่ามาหดตัวยไอ้ค่ะมันจะมีไฮเลกสอง้อหาล้อยห0 0่ง0ันสองพันคันเนาะไม่คาดไอ้มากดนี้าดีมากวดหา้อยคันเนาะขาดเตีกทีนี่หา้อยไมหาดีลรอหับเงินคันเนาะ ก็มเงินเหยครับมันเดอกมาดีในแล้วก็เขาอยาไปลืมเอาวัตกันในหอเทียวในสุดครับ้ครับกดเอาวาัตรแล้วคขาวัตรออกมาจาหนอดีน,นคะครับเดี๋ยวเจ็บเข่ามาก้ครับเอาขามานสูงครับพักกดไลก์กดแชร์งครับ